ใช้เวลาประมาณ สอง ปีครึ่งถึง สาม ปีจากขนาดเท่านี้นะคะ เพื่อนก็จะได้ลูกกอล์ฟ ฟอร์มนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ นกมีเคล็ดลับเลี้ยงแมมลูกกอล์ฟนะคะ จากต้นเล็กๆแบบนี้ ให้เติบโตเป็นต้นใหญ่แบบนี้ จะมีวิธีการเลี้ยงการดูแลยังไง ไม่ให้เน่าตายเสียก่อนนะคะ แล้วก็ให้โตได้เรื่อยๆเรื่อยๆแบบไม่ชะงักการเจริญเติบโตค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ นกก็เริ่มที่จะเลี้ยง ต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เมื่อก่อนต้นเท่านี้เองค่ะ อาจจะเล็กกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วเราก็เลี้ยงให้เกิดเป็นฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้ได้นะคะ นกเคยทำคลิปเจ้าต้นนี้ไว้เมื่อประมาณ สอง ปีก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนกเนี่ยก็น่าจะจำได้ค่ะ ณ ปัจจุบันนี้คือต้นใหญ่มากๆ อยู่ในกระถาง หก นิ้วนะคะ แบบล้นชิดขอบกระถางแล้วจริงๆถึงเวลาจะต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ เดี๋ยวมาฟังเคล็ดลับการเลี้ยงการดูแลให้ต้นใหญ่แบบนี้นะคะ ให้สวยแบบนี้จะมีวิธีการเลี้ยงการดูแลยังไงค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ มันใส่สตาร์เกิลจี เพราะว่าสายพันธุ์แมมขึ้นชื่อว่า เพลี้ยแป้งเนี่ยชอบนะคะ แล้วเพลี้ยแป้งเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเขาอยู่ตรงเขาอยู่หรือเปล่าเขามีไหมนะคะ เราก็อย่าลืมเติมสตาร์เกิลจีลงไปทุกๆสามเดือนค่ะ ต้นไม้จะได้ไม่ชะงักการเจริญเติบโต ถ้าเราไม่เติมเกิดเพลี้ยแป้งขึ้นมานะคะ ต้นไม้ก็จะหยุดการเจริญเติบโตบางต้นเหี่ยวบางต้นถึงกับเน่าไปเลยนะคะ สองค่ะ เรื่องของแดดค่ะ แดดสำคัญมากๆนะคะสำหรับสายพันธุ์แมม แดดเนี่ยจะต้องเป็นแดดชั่วโมงยาวๆนะคะ ยาวๆหมายความว่าอย่างน้อยเลยค่ะ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงต่อวันนะคะ ถ้า แปดถึงสิบ ชั่วโมงต่อวันได้ยิ่งดีค่ะ ถ้าแดดน้อยจะทำให้ลำต้นของเขายืดแล้วก็สูงเพื่อรับแดดนะคะ อย่างที่สามค่ะ เรื่องของปุ๋ยค่ะ ก็ต้องใส่บ้างนะคะ สำหรับปุ๋ยเนี่ยนกให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยละลายช้า เติมทุกๆ สี่ถึงห้า เดือนครั้งค่ะ เรื่องถัดมา เรื่องนี้สำคัญมากๆ เราจะต้องหมั่นเปลี่ยนดินให้เขาทุกๆหนึ่งปีครั้ง และเมื่อเห็นว่าต้นโตหรือว่าฟอร์มโตเบียดกระถางแบบนี้นะคะ จะต้องขยับแล้วค่ะ ขยับขนาดของกระถางให้กว้างกว่าเดิมนะคะ ไม่ให้เขาเบียดกระถางแบบนี้ ถ้าเบียดแบบนี้หมายความว่าเขาจะถูกบังคับให้อยู่ในกระถางเล็กๆ แล้วเขาจะไม่ค่อยโตค่ะ เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ อยู่แบบนี้นะคะ ปีหน้าหรือปีถัดไปก็ยังแน่นอยู่ในกระถางแบบนี้ ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยค่ะ ส่วนต้นเล็กแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนกก็ต้องขยับขนาดกระถางเป็นขนาดกระถางสามนิ้วแล้ว เพราะว่า ก็เริ่มแน่นแล้วนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่ามีหน่อใหม่เนี่ยเกิดขึ้นมาเยอะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นต้องขยับใช้กระถางเปลี่ยนดินนะคะ เขาจะได้เติบโต แล้วดูยังไงว่าจะต้องขยับขนาดกระถางหรือว่าเปลี่ยนดินนะคะ การเปลี่ยนดินถ้าเกินหนึ่งปีแล้วต้องเปลี่ยนดินค่ะ แล้วก็ขยับไซส์กระถางถ้าเราเห็นว่าหน่อเนี่ยชิดกับ ชิดกับขอบกระถางแบบนี้นะคะ เกิน เกินสองฝั่งกระถางแบบนี้นะคะ บางบางสายพันธุ์อาจจะไม่ใช่หน่อเนาะ แต่นี้คือเรายึดตามหน่อนะคะ ถ้าหน่อเกินมาชิดขอบกระถางแบบนี้ เราจะต้องเปลี่ยนหรือว่าขยับขนาดกระถางแล้วค่ะ เรื่องของการรดน้ำค่ะ การรดน้ำกอล์ฟนะคะ นกก็รดทุกๆเจ็ดวันครั้ง หรือถ้าใครที่กังวลก็ดูว่าถ้าดินแห้งเนี่ยก็สามารถรดน้ำได้เลยค่ะ และก็ดินปลูกกอล์ฟนะคะ นกจะใช้เป็นดินที่ปลูกสายพันธุ์แมมก็คือมีความโปร่งมากกว่าดินปลูกสายพันธุ์ยิมโนนะคะ เราอาจจะใช้ดินปลูกสายพันธุ์ยิมโนมาเติมนะคะ เติมหินภูเขาไฟให้เกิดความโปร่งมากขึ้นค่ะ ใช้เวลาประมาณ สอง ปีครึ่งถึง สาม ปีจากขนาดเท่านี้นะคะ เพื่อนก็จะได้ลูกกอล์ฟ ฟอร์มนี้เลยค่ะ อันนี้นกไม่ได้ซื้อต้นใหญ่มานะคะ นกใช้วิธีการเลี้ยงต้นเล็กๆแบบนี้ละค่ะ พูดถึงเรื่องความสวยงามของแมมกอล์ฟนะคะ ก็อยู่ที่ ก็อยู่ที่หนามแบบนี้เลยค่ะ หนามที่เรียงตัวสวยแบบนี้ แล้วก็หนามสีขาวขาวมากๆจริงๆนะคะ หนามของเขาเนี่ยจะสานกันนะคะ เหมือนกันกับลูกกอล์ฟนะคะ ลักษณะเหมือนกันกับลูกกอล์ฟเลยเรียกกันว่าแมมลูกกอล์ฟนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือดอกเวลาที่เขาให้ดอกนะคะ ดอกจะเป็นสีชมพูเข้มๆ ดอกเล็กๆนะคะ ออกดอกพร้อมกันทีละหลายๆดอกค่ะ แล้วก็แตกกอเก่งด้วยนะคะสำหรับสายพันธุ์นี้ค่ะ สำหรับกระถางนี้นะคะ ก็ได้เวลาเปลี่ยนหรือว่าขยับขนาดกระถาง อันนี้ต้องได้เวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวนกจะมาเปลี่ยนกระถางแล้วค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่มีแมมลูกกอล์ฟต้นเล็กแบบนี้นะคะ ก็เลี้ยงแบบใช้ความอดทนไปก่อนนะคะ ดูแลน้องไปก่อนนะคะ เชื่อว่าถ้าเพื่อนๆทำตามคำแนะนำของนกในคลิปเนี่ย จะได้ลูกกอล์ฟฟอร์มกอล์ฟแบบนี้อย่างนี้แน่นอนเลยค่ะ เราจะมาเปลี่ยนกระถางหรือว่าขยับขนาดกระถางให้กับแมมกอล์ฟต้นนี้กันค่ะ เพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นค่ะ คือต้นของเขาเนี่ยเบียดขอบกระถางแล้วนะคะ ถ้าเราอยากให้เขาโตต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบฟอร์มใหญ่กว่านี้เราจะต้องเปลี่ยนกระถางให้เขาแล้วค่ะ และก็สิ่งสำคัญคือถ้าเราปล่อยไว้นานนะคะ เขาก็จะหมดสารอาหารแล้วค่ะ ดินคือหมดสารอาหารแล้วนะคะ จะจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแล้วค่ะ กระถางที่นกเลือกแบบนี้เป็นกระถางทรงเตี้ยแบบนี้นะคะเออนิดนึงเป็นกระถางทรงเตี้ยนะคะ กระถางพลาสติก หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นกระถางดินเผาก็ได้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ขนาดที่เลือกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เห็นไหมคะว่าขนาดที่เลือกเนี่ย ต้องเป็นขนาดที่ไม่ใหญ่มากเกินไปนะคะ อย่างกระถางใบนี้นะคะ เป็นกระถางทรงที่เขาเรียกว่าทรงปากแตร เขาจะบานข้างบนแต่ข้างล่างก็คือมีขนาดที่ไม่ใหญ่ นั่นหมายความว่า อยู่กับแมมของเราได้นะคะ แมมเนี่ยสามารถอยู่ได้ เพราะว่า ปริมาณที่ที่ใส่ดินลงไปจะได้ไม่เยอะเกินไป ไม่อุ้มความชื้นมากเกินไปนะคะ ถ้าความชื้นอยู่เยอะอยู่นานนะคะ ก็จะทำให้แมมเนี่ยเน่าหรือว่าตายได้นะคะ ดูทรงกระถางของนก นะคะ เห็นไหมคะ ว่ามีความสูงเพียงแค่เท่านี้เองค่ะ ไม่ถึงคืบนะคะ เท่านี้เอง ประมาณ เจ็ดถึงแปด เซนค่ะ ความสูงนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นปากที่บานออกมา อันนี้ไม่นับนะคะ วิธีที่จะเอาต้นของเราเนี่ย ต้นไม้ของเราออกจากกระถางนะคะ ก็ใช้วิธีบีบเบาๆแบบนี้นะคะ ก่อนหน้านี้จะต้องเว้นน้ำไว้ก่อนค่ะ เพื่อนะคะ เพื่อลดโอกาสการเน่าได้ เพราะบางทีเวลาเราเปลี่ยนกระถางเราอาจจะไปขยับเขยื้อนเกิดแผล ที่รากเขานะคะ นี่นะคะ จะเห็นได้ว่าดินเนี่ยแห้งมากๆเลยค่ะ นกก็จะเอาดินเก่าออกเป็นบางส่วนพอค่ะ รากมีนิดเดียวค่ะ เพราะว่ากอล์ฟส่วนมากเป็นไม้ชำหน่อนะคะ ไม้ชำหน่อรากจะไม่เยอะค่ะ เอาดินเก่าออกบางส่วนนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมกระถางใหม่เลยค่ะ รองก้นกระถางด้วยวัสดุรองก้นกระถางค่ะ วันนี้ก็รองก้นกระถางด้วยหินภูเขาไฟค่ะ เพื่อให้ข้างล่างโปร่งระบายน้ำได้ดีนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ดินปลูกลงไปค่ะ ดินปลูกสายพันธุ์แมมนะคะ ก็จะโปร่งมากกว่าดินปลูกสายพันธุ์อื่นๆนะคะ เพราะว่าแมมเขาจะชอบความโปร่งมากกว่า ไม่ชอบความชื้นแฉะนานๆค่ะ วัสดุที่ให้ความโปร่งนะคะ ก็จะเป็นเพอร์ไลท์นะคะ เม็ดสีขาวๆแบบนี้กับหินภูเขาไฟนะคะ หินภูเขาไฟเบอร์เล็กๆแบบนี้ค่ะ เพิ่มความโปร่งลงไปค่ะ ส่วนอันนี้สีทองๆที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็คือเวอร์มิคูไลท์ค่ะ เป็นเขาเรียกว่าช่วย ช่วยทำให้ดินเนี่ยแห้งเร็วค่ะ ความชื้นเนี่ยจะได้ไม่อยู่นานเกินไปนะคะ แล้วก็เติมลงไปด้วยนะคะ ช่วยกันอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทำหลุมเล็กน้อยนะคะ เพื่อเติมสตาร์เกิลจีลงไปกันกันเพลี้ยแป้งค่ะ จากนั้นก็ใส่ปุ๋ยเพื่อเป็นสารอาหารให้เขาด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ ก้นหลุมเลยก็ได้ขอบๆก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็วาง ลูกกอล์ฟของเราเนี่ยลงไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ ให้ลอยขึ้นมานิดนึงก็ได้ค่ะ จากนั้นตรงขอบๆค่ะ เติมดินลงไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ เติมดินลงไปตรงขอบกระถางได้เลยค่ะ จะพยายามเอาดินเข้าไปค้ำต้นก่อนนะคะ เพราะว่าลำต้นใหญ่เราเราประคองไม่ไหว เราต้องเอาดินเข้าไปไว้ใต้โคลนต้นก่อนค่ะ เพื่อให้ประคองลำต้นให้อยู่ก่อนนะคะ เราค่อยขยับให้อยู่ตรงกลาง ลงไปแบบนี้เดี๋ยวเราก็จะโรยหินค่ะ หินเนี่ยช่วยพยุงลำต้นแล้วก็ช่วยเวลาที่เรารดน้ำนะคะ ดินจะได้ไม่กระเด็นออก แล้วก็เพื่อความสวยงาม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วยควบคุมความชื้น ในดินให้เหมาะสมกับแคคตัสค่ะ โรยหินนะคะ เราจะโรยตั้งแต่ ข้างล่างเลยค่ะ ตรงโคนต้นเลยนะคะ ตรงโคนต้นเลยนะคะ โรยเข้าไปใต้ใต้เป็นตรงโคนต้นชิดโคนต้นเลยนะคะ เพราะว่า กอล์ฟเนี่ยจะได้ไม่สัมผัสกับดินปลูกโดยตรงค่ะ เพราะว่าบางทีเรารดน้ำลงไปดินปลูกอาจจะแฉะชื้นมากเกินไปนะคะ ก็จะเน่า จะเสี่ยงต่อการเน่านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆที่มีแมมลูกกอล์ฟนะคะ ต้นใหญ่ๆแบบนี้แล้วอยากจะขยับขนาดกระถางค่ะ ก็สามารถนำวิธีนี้ไปใช้ได้นะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube และเพจ Facebook Wichulada's Garden ค่ะ และพบกับนกได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ